สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับช่อง MR179 นะครับ <coughs> โอเคครับ วันนี้เรา มาอยู่กับการอธิบายค่า status ต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า มี น้องหลังไมค์มานะครับ บอกว่าอยากจะ รู้เรื่องค่า status ต่างๆหน่อยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะใน stat ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ เดี๋ยวแอดจะขอไล่จาก สถานะตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เนี่ยตั้งแต่ Damage Step Defense Step แล้วก็ Other State เลยนะครับ ถ้างั้นเรามาดูกันก่อนนะครับAttack Ability เนี่ย อันนี้มันคือเลขแดงนะครับ ที่ทุกคนเรียกกันนะครับ ถ้าเป็นใน PC มันจะเป็นสีแดงเนาะ เป็นใน mobile เนี่ยมันเป็นสีเดียวกันนะครับ เนี่ยก็คือสีนี้เลยนะ สีกากีเนี่ย นะครับ ทีนี้นะครับ เราไปดูกันที่ Attack นะครับ Attack เนี่ยมันก็ตรงตัวครับ มันเป็นพลังโจมตี ปกตินะครับ พลังโจมตีกายภาพนะครับ Magic Attack เนี่ยเป็นพลังโจมตีเวทมนต์ เนาะ Attack Rate เนี่ย เป็นค่าความแม่นยำนะครับ ไม่ใช่ค่า Attack นะ Attack Rate เป็นค่าความแม่นยำ ถ้า Attack Rate ทำงานนะครับ เราจะตีไม่ติดบล็อกนะครับ เราจะตีไม่ติดบล็อกนะ Critical Rate นะครับ Critical Rate ก็คืออัตราการติด Critical นะครับ Critical Damage เนี่ยก็คือ เวลาติด Critical แล้วจะแรงขึ้นนะครับ นี่ Critical Damage แล้วก็Sword Skill Amp เนี่ยก็คือ มันคือ damage ต้นนะครับของสายกายภาพ นะครับ มันคือ damage ต้นของสายกายภาพ แล้วก็ Magic Skill Amp เนี่ยก็คือ damage ต้นของสายเวทนะครับAccuracy ครับ Accuracy ก็คือค่าความแม่นยำ ตรงตัวของมันเลยนะครับ นี่คือค่า accuracy ถ้า accuracy ทำงานเราจะตีไม่ติดมิดนะครับ ต่อไปก็คือ penetration ครับ penetration คือค่าเจาะเกราะนะ อันนี้คือค่าเจาะเกราะนะครับ แล้วก็ add damage นะครับ add damage เป็นค่าที่ เพิ่มพลังโจมตีขึ้นไปดื้อๆเลยนะครับ สมมติว่าเรามี add damage สัก 500 เราตีปกติเนี่ย 3,000 นะครับ ถ้าเรามี add damage 500 ปุ๊บนะครับ เราก็จะตีเป็น 3,500 นะ นี่คือ add damage นะครับ เป็นประมาณนั้นนะ มี damage เนี่ยเป็น damage ต่ำสุดนะครับ damage ต่ำสุดเนี่ย มันคล้ายๆกับว่า ถ้าคุณเล่นสายดาบคุณเล่น War อย่างเงี้ย hit แรกคุณอาจจะตี 1,000 ใช่ไหม hit ที่ 2 คุณอาจจะตี 900 แล้ว hit ที่ 3 คุณอาจจะตีไป 1,100 นะครับ ซึ่งค่า min damage น่ะมันจะมาช่วยตรงนี้นะครับ ให้มันไม่แกว่งนะครับ ให้ damage ที่ออกมาไม่แกว่งนะครับ แต่ว่า ต้องบอกว่า ตัวไหนก็ตามที่เป็นสายเวทอ่ะมันไม่มีผล นะครับ เพราะว่าสายเวท damage ไม่แกว่งอยู่แล้วนะครับ จะมีแค่พวกสายดาบเท่านั้นก็คือจะมีแค่ Warrior Blader Force Shield Force Blade อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ มีค่ามี damage ด้วย แต่ว่าถ้าถามว่า ต้องใส่ใจไหมก็ต้องบอกว่าไม่ต้องใส่ใจค่านี้ก็ได้นะครับ มีไม่มีมันก็ไม่ค่อยได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเนี่ย ignore evasion ก็คือค่าปฏิเสธหลบหลีกนะครับ ค่าปฏิเสธหลบหลีกนะ แล้วก็ final damage increase เนี่ย มันคือ ค่าที่บวก damage สุดท้ายนะครับ ซึ่งมันหาได้จากพวก talisman บวกสูงๆเลยนะครับ แล้วก็ ignore เนี่ย ignore damage reduction เนี่ยก็คือมันเป็นค่าปฏิเสธ damage reduction นะครับ เดี๋ยวถึง damage reduction แล้วเดี๋ยวแอดจะอธิบายทีว่า damage reduction เนี่ยคืออะไรนะเผื่อทุกคนไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ ignore resist critical rate นะครับ ignore resist critical rate มันก็คือ ค่าปฏิเสธ ที่ เป็นค่าปฏิเสธของ critical rate นะครับ resist critical rate คือค่าปฏิเสธ critical rate ถูกไหม แต่ ignore resist critical rate เนี่ยคือค่าที่ยกเลิกการปฏิเสธ critical rate อีกทีหนึ่ง เข้าใจ เข้าใจนะ ต่อไปก็คือค่า ปฏิเสธ resist critical damage เหมือนกับตะกี้เลยนะครับ เหมือนกับตะกี้เลยก็คือค่าที่ยกเลิกปฏิเสธ critical damage แล้วก็ ignore resist skill amp ก็คือค่า ปฏิเสธที่ยกเลิกผลของ resist skill amp เข้าใจไหม กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปเนาะถ้ามีนะครับ แล้วก็ ignore resist down ก็คือ ค่าปฏิเสธ ที่ยกเลิกผลของ การล้มนะครับ การล้มนะอันนี้ แล้วก็ ignore resist knockback เนี่ยมันเป็น ค่าปฏิเสธกระเด็น ที่เป็นผลยกเลิกค่าปฏิเสธกระเด็นนะครับ แล้วก็ ignore resist stun เนี่ยเป็น ค่า ปฏิเสธที่ยกเลิกผล ของ ปฏิเสธ stun นะครับ แล้วก็ normal damage up เนี่ยมันก็คือการเพิ่ม damage ต้นนะครับ แต่อันนี้เป็นรูปแบบของการเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบของการเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง แอดไปเจอในสมุดคอลเลกชันนะครับ ไอค่าข้างล่างเนี่ยตั้งแต่ ปฏิเสธในปฏิเสธอีกทีเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอในคอลเลกชันแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้มันคือ cancel ignore penetration จริงๆมันจริงๆอ่ะมันเหมือนกับอันนี้เลย ignore resist อะไรพวกเนี้ยมันก็คือค่ายกเลิกนะครับ ที่ เป็นการยกเลิกปฏิเสธเจาะเกราะ นะครับ อันนี้คือ damage step นะ อันนี้คือ damage stack นะครับ เสร็จแล้ว damage stack มีเท่านี้นะครับ ต่อไปเราไปดูที่ Defense Stat ครับ Defense Ability เหมือนเดิมมันคือเลขฟ้านะครับ มันคือเลขฟ้านะ ใน PC มันจะเป็นสีฟ้าเลยนะครับเขาก็เลยเรียกเลขเขาก็เลยเรียกเลขฟ้า เขาเลยเรียกติดปากเป็นเลขฟ้ากันมานะครับ ส่วนใน mobile ก็สีเดิมนะครับ สีกากีเหมือนเดิม ทีนี้เรามาดูกันที่ อันต่อไปก็คือ Defense นะครับ Defense ตรงตัวนะครับ มันคือค่าป้องกันนะครับ มันคือพลังป้องกันของเรานะ นี่คือ Defense ซึ่ง เกมนี้นะครับไม่ได้แยกนะว่า ถ้าเป็นสายเวทนะครับ จะต้องเป็นM Defense เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นสายดาบต้องเป็น Defense เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แยกนะครับDefense ก็คือค่าพลังป้องกันก็คือรวมกันเลยนะครับ รวมกันเลยก็คือถ้าเอาถึกก็ทำ Defense อย่างเดียวก็จบนะครับ มันไม่มีค่า M Defense เนาะ ทีนี้ ต่อไปก็คือ Defense Rate นะครับ Defense Rate นะ มันคือค่าหลบนะครับ มันอยู่ที่เดียวกันกับ Attack Rate เลยนะครับเห็นไหม Attack Rate นะครับ Defense Rate เห็นไหม Defense Rate เนี่ยมันคือค่าหลบนะครับ ถ้า Defense Rate ทำงานนะครับ มันจะติดบล็อก นะ ทุกคนเคยเห็นคำว่าบล็อกอยู่แล้วแหละนะครับ ติดบล็อกเนี่ย คุณไม่โดน damage นะครับ แต่คุณจะโดน debuff นะครับจำไว้นะ คุณไม่โดน damage นะครับ แต่คุณจะโดน debuff ไม่ว่าจะเป็น stun นะครับ จะเป็น slow นะครับไม่อะไรก็แล้วแต่แหละที่มันเป็น debuff อะที่มันมากับ skill อะ เออ ถ้ามันขึ้นบล็อกอะคุณยังโดนอยู่นะครับ นะ แค่คุณไม่โดน damage เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับ evasion evasion เป็นค่าหลบเหมือนกันนะครับ เมื่อ evasion ทำงานจะติด miss ครับ Miss แปลว่าว่าวเลยนะ แปลว่าไม่โดนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าติด miss นะครับ แล้ว skill นั้นอ่ะมันมีสถานะมาด้วยนะครับ หรือว่ามี CC มาด้วย นะครับ หรือว่ามี debuff มาด้วย มันก็จะไม่โดนนะครับ มันก็จะไม่โดนเลย เพราะมันถือว่าไม่โดนอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ Damage reduction นะครับ Damage reduction คือ ค่าที่ทำงานเหมือนกับ Defense นะครับ ค่าที่ทำงานเหมือนกับ Defense แต่ ให้ผล ได้มากกว่า Defense แต่ว่า ติด critical เนี่ย Damage Reduction ไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นคือจะต้องเป็นเลขเหลืองเท่านั้นนะครับ จะต้องตีโดนเป็นเลขเหลืองเท่านั้น Damage Reduction ถึงจะทำงาน ก็คือมันเป็นค่าที่ลด damage ต้นนั่นแหละ ที่ไม่นับรวม critical นะครับ เพราะว่าพอ ติด critical เนี่ยมันจะไม่ทำงานทันทีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่า Damage Reduction เนี่ยมีผลเอามากๆสำหรับ monster หรือว่าคนที่มีค่า ปฏิเสธ crit rate สูงๆนะครับ บอกเลยจะมีผลเยอะมากนะ เพราะว่ามันจะตีไม่เข้านะครับ มันจะตีไม่เข้านะไอ้ damage reduction เนี่ย แอดไม่รู้ว่ามัน damage reduction เนี่ย10หน่วยเนี่ยมีผลต่อ defense เท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่รู้เพราะว่าค่าพวกนี้มันสามารถแกว่งได้นะครับ ค่าพวกนี้มันสามารถแกว่งได้แอดไม่เคยทดสอบเหมือนกันนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ มันคือ resist critical rate นะครับ มันหรือแปลตรงตัวเลยก็คือค่าปฏิเสธ critical rate นะครับ สมมุติว่าถ้าคนที่มาตีแอดอ่ะมี critical rate อยู่ 60%ใช่ไหมแอดมีค่าปฏิเสธ critical rate เนี่ย 7%เท่ากับว่าเขาจะมีโอกาสติด cri ใส่แอดแค่ 53%นะครับ เพราะว่าแอดมีค่าปฏิเสธเนาะ แต่ถ้าเขามีค่าเนี้ย เขามีค่าเนี้ย เขามีค่าเนี่ยยกเลิกการปฏิเสธ critical rate เนี่ย มันก็จะมาหักลบกับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนเล่น Cabal เขาไม่เปิด stack แบบที่แอดทำให้ดูนะครับ มันเพราะว่าคือถ้าคนอื่นเขารู้เขาเวลาเราลง war กันจริงๆจริงๆจังๆใช่ไหมถ้าคนอื่นเขารู้เนี่ยเขาแบบแก้ทางกันง่ายเลยนะครับ เนี่ยว่าเรามีค่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับเขาก็ใส่ของไปประมาณนั้นนะเขาก็แก้ทางเราได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือมันสำคัญแหละนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันมากนะ ถ้าเราไม่ได้ลง war นะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตอ่ะยังไงก็ต้องลง war เพราะนั่นคือทำได้สูงสุดเท่าไหร่ก็ทำไปเท่านั้นแล้วกันนะครับ ไอ้พวกค่าพวกเนี้ยนะครับ ต่อไปเป็น resist critical damage ก็คือค่าปฏิเสธ critical damage เลยทำงานเหมือนกับที่แอดอธิบาย critical rate เมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือ resist stun ก็คือค่าปฏิเสธการมึนงงนะครับ resist down คือค่าปฏิเสธการล้มนะครับ resist knockback คือค่าปฏิเสธการเด้น resist unmovable มันคือค่าปฏิเสธล็อกขานะครับ ไอ้ล็อกขาของ FB อ่ะนึกออกใช่ไหมบอสบางตัวก็มีล็อกขานะครับ นี่คือค่าปฏิเสธล็อกขานะ resist skill amp ก็คือค่าปฏิเสธ skill amp นั่นแหละตรงตัวเลยนะครับ resist suppression ก็คือค่าปฏิเสธ skill suppression มาทำหน้าที่คล้ายๆกับ stun แต่มันได้ผลได้ดีกว่านะครับนะมันให้ผลได้ดีกว่ามาก เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการบังคับติด stun ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องนิ่งเท่านั้นนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนี่คือ suppression นะ รู้สึกว่า suppression เนี่ย จะทำให้หลุด combo หรือว่าตกมอเตอร์ไซค์ด้วยนี่แหละ แต่ว่าค่า root อะทำให้ตก combo หรือมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ อันนั้นอะแล้วก็ resist silence นะครับ มันก็คือค่าปฏิเสธการใบ้นะครับ ใบ้ก็นึกถึงดาบสายฟ้าของ FB นะครับ นั่นแหละ ใบ้อย่างนั้นเลยนะ มันก็ไว้ปฏิเสธค่าใบ้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้คือ ignore penetration ก็คือค่า ปฏิเสธ เจาะเกราะนะครับ มันเป็นค่าปฏิเสธเจาะเกราะ ignore accuracy นะครับ ก็คือค่าปฏิเสธความแม่นยำนะครับ เป็นความแม่นยำที่ถ้า accu ทำงานจะเป็นยังไงนะครับ จะตีไม่มิด นะ จะตีไม่มิดนะครับ นั่นแหละ มันไว้ปฏิเสธตรงนั้นนะครับ ก็คือจะให้ ผล ของ evasion ของเราทำงานได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า accu ของเขาลดลงนะ ต่อไปก็คือจะเป็นการ ยกเลิกนะครับ ปฏิเสธ damage reduction นะครับ คุณฟังไม่ผิดนะครับ ยกเลิกปฏิเสธ damage reduction มันก็คือค่าที่หักล้างกันกับ ค่าอันนี้นะครับอยู่ไหนละ มันมีอยู่นะ นี่ไงนะครับ ignore damage reduction มันก็คือค่าที่หักล้างกับอันนี้ มันคือค่าที่หักล้างกับอันนี้นะครับ ยกเลิกผลของการปฏิเสธ damage reduction นั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือ มันเป็นการยกเลิกผลของค่าปฏิเสธ evasion นะครับ ยกเลิกผลของค่าปฏิเสธ evasion จำไว้นะ มันคือการยกเลิกค่า หลบนะครับ การยกเลิกค่าปฏิเสธการหลบนะ อย่างงนะครับ อย่างงนะครับ เพราะว่าไอ้ stat พวกนี้อาจจะทำให้เราสับสนได้นะครับ ทีนี้ Final Damage นะครับ ตัว D อะไรพวกนี้ มันคือการป้องกัน damage สุดท้าย นะครับ มันคือการป้องกัน damage สุดท้ายซึ่งเหมือนเดิมนะครับ หาได้จาก Talisman อีกแล้วนะครับ มีผลเยอะนะสำหรับการ ป้องกันนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูกันที่หน้าสุดท้ายแล้ว หน้าสุดท้ายเนี่ย เห็นไหมว่าจะไม่มี เลขแดงเลขฟ้ามาเกี่ยวนะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าอื่นๆนะ มันเป็นค่าอื่นๆแล้วนะครับ ตรงเนี้ย HP Absorb มันคือดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดนะ 3% มันก็คือเราสมมติว่าเราตีเป็น 1,000 เลือด 3% มันก็คือ 30 นะครับ ประมาณนั้นนะ มันก็คือ 30 นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมยิ่งเราตีแรงเท่าไหร่ สมมุติว่าคุณตอนแรกคุณตี 1,000 นะครับ พอ ทำของไปปุ๊บคุณตีเป็น 10,000 อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้มันก็ จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตาม step ของมันเนาะ จะมากขึ้นเรื่อยๆตาม step ของมันเพราะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคำถาม มาเยอะว่ามันควรจะมีเท่าไหร่นะครับว่าบอกตรงว่ามีแค่ 3% ก็เยอะแล้วนะมีแค่ 3% ก็เยอะแล้วเพราะว่าเราไปดัน damage เอาก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ย ต่อไปก็คือ HP Absorb Limit Up มันคือส่วนขยายดูดเลือดนะครับ มันคือส่วนขยายดูดเลือดนะครับ ตรงนี้เนี่ย แอดจำสูตรคำนวณไม่ได้นะอันนี้เดี๋ยว ถ้าใครรู้สูตรคำนวณไอ้ดูดเลือดเนี่ยรบกวน พิมพ์ทิ้งไว้หน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวแอดปักหมุดไว้ให้นะอันนี้แอดจำสูตรคำนวณไม่ได้จริงนะครับ แล้วก็ HP Auto Heal นะครับ HP Auto Heal มันคือการฟื้นฟูเลือดอัตโนมัติอ่ะ มันคล้ายๆกับการแบบ อยู่ๆเลือดก็เด้งขึ้นมา5หน่วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับถ้าถามว่า มีก็ดีอ่ะไม่มีก็ได้นะครับไอ้ค่านี้ ส่วน ตรงเนี้ยคุณจะเห็นไหมว่าค่าข้างหลังนี่เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับสามอันบนเลยนะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นแค่ MP เท่านั้นเองเพราะนั้น มันก็คือค่าดูดเลือด ค่าดูดมานานะครับ แล้วก็ส่วนขยายการดูดของมานาแค่นั้นเองแล้วก็ mana auto heal ก็คือมานาเด้งอัตโนมัตินะครับ แค่นั้นเองนะครับ มันต่างกันแค่ HP กับ MP เนาะ ทีเนี้ย ต่อไปจะเป็น Movement Speed Movement Speed ก็ตรงตัวเลยครับมันคือความเร็วในการเคลื่อนที่นะ ซึ่งความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเวลาคุณขึ้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะ ไม่ได้ เพิ่มเนาะ มันเหมือนจะเป็นผลทับกันเลยอ่ะ มันเหมือนจะเป็นผลทับกันเลยนะครับถ้าคุณขึ้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะใช้ movement speed ตรงนี้แทน นะครับ มันจะใช้ movement speed ตรงนี้แทนเนาะ แต่พอคุณลงมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันจะใช้ movement speed ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ไอ้ตรงนี้นะครับ ประมาณนั้นนะ ต่อไปนี่คือ increase battle mode นะครับ duration time มันก็คือการเพิ่ม เวลาคงอยู่ของ battle mode นะครับ มีเห็นไหมว่าหน่วยเนี่ยมาเป็น S ก็คือเป็นวินาทีนั่นแหละนะครับ หน่วยเนี่ยมันเป็นวินาทีคือยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็มันก็ยิ่งเพิ่มตามวิไปเรื่อยๆนะครับ ข้างล่างก็เหมือนกันแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นออร่านะครับมันเป็นออร่าเนี่ยเห็นไหม aura mode นะครับ เหมือนเดิมนะครับมันเป็นการเพิ่มการคงอยู่ของออร่านะครับประมาณนั้น Boost HP นะครับมันคือการปั๊มยาแล้วแรงขึ้นนะครับ มันคือการปั๊มยาแล้วแรงขึ้นนะของ S มี 3% เนาะหาได้จาก อันนี้นะครับหาได้จากปลอกคอคาเดเลียนนะครับเนี่ย เห็นไหม โอเคก็ หมดแล้วนะครับ stat นะ stat ที่มีอยู่ในตัวละครเนี่ยหมดแล้วนะ น่าจะครบแล้วแหละนะครับ ก็โอเคนะครับถ้าใคร ยังงงนะครับแนะนำว่าย้อนกลับไปดูใหม่จริงเพราะว่าบางอย่างก็อาจจะทำให้ทุกคนงงได้นะครับ ปฏิเสธในปฏิเสธอีกทีอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคครับถ้าสงสัยอะไรเนาะก็ทักเพจมาถามแอดนะครับ ถ้าไม่สะดวกหลังไมค์ก็มีกลุ่มนะครับแล้วก็มีแอดมินคอยตอบคำถามให้นะครับมีเพื่อนๆคอยตอบคำถามให้นะ แล้วก็มีกลุ่มซื้อขายเฉพาะเซิร์ฟทีแล้วด้วยนะครับจะมาขายของอะไรกันในนั้นก็ มาได้นะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายนะครับทุกคน